ครับก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะสอนโปรแกรมการตัดต่อนะครับภาพหรือว่าตกแต่งภาพนะครับ โดยใช้โปรแกรม photoscape นะครับง่ายๆเลยลักษณะโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทุกท่านเข้าไปในลิงก์นะครับที่ส่งให้ใน YouTube นะครับ มันจะบอกวิธีการติดตั้งและดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ซึ่งง่ายๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ความจำนะครับที่ใช้ สำหรับโปรแกรมนี้นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับเอาวิธีการใช้นะครับง่ายๆเลยเรา สมมุติเราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ ครับผมเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเสร็จนะครับ เราไปที่คำว่าแก้ไขภาพนะครับ จะช้านิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ไป เลือกนะครับ ภาพที่เป็นพื้นหลังนะครับของ NT ก่อนที่เราจะใส่รูปเด็กนะครับ ซึ่ง ผมเก็บไว้ที่ได้ดีนะครับ กดไปที่ได้ดีก่อน แล้วก็ ไปที่คำว่า ONET นะครับ อันนี้สำหรับโปรแกรมของผมนะครับ ที่ผมเซฟภาพไว้นะครับ อ๋อ อนุบาลเลิงนกทาโอเค ONET ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับจะ เป็นชื่อ คำว่า เช็คคะแนนนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นนี่นะครับเป็น พื้นหลังเปล่าๆแบบนี้นะครับ โดยที่เรามีหน้าที่ในการนะครับพิมพ์ชื่อนักเรียน แล้วก็เอารูปของนักเรียนนะครับใส่ลงไปตรงนี้นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเราอยากจะ ใช้รูปนักเรียนโดยที่ไม่ให้มีพื้นหลังเลยนะครับทำยังไงง่ายๆนะครับ เราไปที่อัปโหลดนะครับ เดี๋ยว ในเว็บไซต์ของ Upload Image Remove ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อว่าหลายท่านต้องการที่จะเอาภาพพื้นหลังออกให้มีแต่รูปเด็กนักเรียนนะครับ ง่ายๆเลย พอเรามาที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับ จากนั้นเรากดไปที่ Upload Image นะครับ แล้วก็เลือกรูปมาสักหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวอย่างนะครับจะใช้ รูปของ ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ เอาสมมุติแล้วกันนะครับ เป็น น้องคนนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นหลังไม่มีแล้วนะครับ จะมีแค่รูปตัวเด็กแค่นั้นเอง เราก็กดที่ดาวน์โหลดเลยครับ มันก็จะไปอยู่ที่ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ โอเค เราก็กลับมาที่หน้าเดิมของเรานะครับ โดยที่เราจะเอารูปเด็กเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ไปกดคำว่าเพิ่มวัตถุนะครับ แล้วไปกดตรงรูปภาพตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาภาพถ่ายนะครับ จากนั้นก็ไปที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ ที่เราผ่านโปรแกรม Remove <coughs> ผ่านเว็บไซต์ Remove เมื่อกี้นะครับ ที่เอาพื้นหลังออกนะครับ เราก็เอารูปเด็กกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ เลือกเข้าไป จากนั้นเราก็จัดนะครับ นี่จัดให้มีความพอเหมาะนะครับ จะยืดจะอะไรก็ได้นะครับ โอเค สมมุติเราได้แล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์นะครับชื่อเด็กนะครับไปนะครับ โดยใช้ตำแหน่งนี้แล้วก็เป็นชั้นเรียนของนักเรียนคนนั้นนะครับ กดเข้าไปที่สัญลักษณ์ตัว T ตัวนี้นะครับ ตัว T ตัวนี้เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะใช้เส้นขอบใช้เงาหรือเปล่าแต่เราไม่ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เส้นขอบ อันนี้คือเงาของรูปแบบของตัวอักษร เราก็ใช้สีดำนะครับ จากนั้นเราก็เลือกเป็นฟอนต์นะครับ ว่าจะเอาฟอนต์แบบไหน ซึ่งเราจะใช้ไทยสารบรรณสมมุติเราใช้คำว่าเด็กหญิงเนาะ เด็ก สมมุติชื่อมั่วๆไปนะครับ เด็กหญิงธนันสมงามนะครับ เราก็เลือกนะครับ ให้ข้อความนะครับ มันดูเหมาะสมนะครับ เราสามารถเลื่อนนะครับ โดยใช้แป้นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้นะครับเป็นเมาส์ของเรานะครับ เลื่อนหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับให้กับเด็ก ตัวอักษรเราสามารถที่จะยืดขยายได้นะครับ ตามความเหมาะสมและความสวยงามนะครับ โอเค แล้วถ้าเราต้องการข้อความที่จะพิมพ์เพิ่มนะครับ โดยที่เราไม่ได้กดตรงตัว T นะครับ ไม่ต้องกดตัว T ใหม่สมมุติเรากดตัว T ใหม่ใช่ไหมครับ ก็ได้นะครับ เช่นบอกว่า 3/1 สมมตินะครับ แล้วก็มาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ จากนั้นเราก็นะครับ ขยับให้มันมีความเหมาะสมนะครับ โอเค นี่ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นวิธีการเซฟภาพเซฟยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเราพิมพ์ผิดหรือไม่อยากได้ทำไงครับ เรากดตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะกดกากบาทตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับแต่ถ้าเราอยากกลับคืนเราก็เพียงกดคำว่ายกเลิกมันก็จะกลับคืนมาให้เรา หรือเราอยากได้ข้อความนี้เพิ่มนะครับทำยังไง ตรงนี้ก็กดทิ้งนะครับ ก็คือไม่เอา ส่วนบวกนี่คือเห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มมาให้ นี่เราก็กดทิ้งเลย โอเค สมมติเป็นที่ต้องการเรียบร้อยของเราแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดบันทึกนะครับ เราจะใช้คำว่าบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็ สมมุติเด็กในสายชั้นเราเนี่ยมีเต็มร้อยหลายคนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนชื่อสกุลของมันตรงนี้นะครับ ถ้าชื่อซ้ำกันเนี่ยเราจะหาไฟล์นั้นไม่เจอนะครับสมมติคนแรกผมจะใส่เลข1ไปแบบนี้นะครับ1จุดก็ได้นะครับ1เฉยๆโอเค จากนั้นก็กดเซฟนะครับกด enter ก็ได้นะครับ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะอันนี้คือคนแรกเนาะสมมุติคนที่2ทำยังไงเราก็ใช้วิธีการนะครับ กดทิ้งกากบาทนี้ทิ้งนะครับ จากนั้นเราก็อัปโหลดภาพขึ้นมาใหม่ สมมุติเราเลือกรูปสักรูปหนึ่งโอเคครับ สมมุติเลือกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนห้องนะครับ แล้วก็บันทึกภาพเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับก็คงจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภาพของเราก็ได้นะครับ ที่เราทำไว้ เมื่อกี้นะครับว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมีลักษณะยังไงนะครับ ไหนครับ นี่ครับไม่ใช่ นี่ครับ นี่ ครับก็จะขึ้นภาพนี้ขึ้นมา สามารถอัปโหลดผ่านโปรแกรม Facebook นะครับ หรือว่า Line หรือว่าโซเชียลมีเดียอื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้โปรแกรม photoscape นะครับ ขอบคุณครับ